ด่านตรวจคนเข้าเมืองเจียงแสน โดยพลตำรวจโทสมพงษ์ ชิงดวง ผู้บัญชาการสำนักงานตรวจคนเข้าเมือง มีความห่วงใยปี้น้องประชาชน ในสถานการณ์แพร่ระบาดโควิด-19 รอบตี้ 3 ซึ่งตั๋วเลขผู้ติดเจื้อยังเพิ่มขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วประเทศ จึงขอหื้อปี้น้องจาวเจียงแสนตระหนัก แต่บ่ต้องตระหนก ปฏิบัติต๋ามมาตรก๋าน DMHTTA ของกระทรวงสาธารณสุขอย่างเคร่งครัด เมืองเจียงแสนของเฮาจะได้ปลอดโรค ปลอดภัยไปตวยกั๋นนะเจ้า มาตรก๋าน DMHTTA คืออะหยัง D เว้นระยะห่างตางสังคม M สวมแมสทุกครั้งตี้ออกจากเฮือน H หมั่นล้างมือ T แรก ตรวจวัดอุณหภูมิ T หลัง ตรวจเจื้อเมื่อพบว่าเสี่ยง และ A คือใจ๊แอปไทยชนะ หมอชนะ นอกจากนี้ ป้อเมืองเจียงฮายได้เจิญจวน ขอร้องหื้อร่วมแฮงร่วมใจ๋กั๋น หยุดก๋านแป้เจื้อด้วยมาตรก๋านคาบอยู่เฮือน บ่จ๋ำเป๋นบ่ต้องออกจากบ้าน นอนขี้คร้านอยู่เฮือนกั๋นดีกว่าเน่อเจ้า